สวัสดีค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูพาทำกิจกรรมนะคะ วันนี้เราจะฉีกปะภาพผีเสื้อกันค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้จักผีเสื้อไหมคะ ผีเสื้อภาษาอังกฤษเราเรียกว่า butterfly มาดูส่วนประกอบของผีเสื้อกันค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ ผีเสื้อก็จะมีส่วนปีก มีส่วนลำตัว มีส่วนหนวด ส่วนขานั้นมี 6 ขาค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้เราจะทำกิจกรรมด้วยการฉีกปะปีกผีเสื้อนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ มีกระดาษสีคุณครูส่งไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ต้องมีกาวด้วยนะคะ เอาละค่ะส่วนสำหรับวันนี้คุณครูฉีกกระดาษไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณครูจะปะติดเลย เด็กๆทำไปพร้อมคุณครูเลยค่ะ เริ่มจากการทากาวลงไปก่อน คุณครูจะตกแต่งรูปหัวใจบนปีกของผีเสื้อก่อนนะคะ ฉะนั้นคุณครูจะทากาวลงไปที่รูปหัวใจค่ะ เด็กๆสามารถออกแบบตามจินตนาการตัวเองได้เลยนะคะ ชอบสีไหนใช้สีนั้นนะคะ พยายามฉีกกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆนะลูก สังเกตดูภาพให้ดีๆค่ะ อย่าให้กาวออกนอกกรอบนะคะ ค่อยๆทาค่ะ ส่วนลำตัวคุณครูได้ทาสีไว้ให้แล้ว เด็กๆไม่ต้องนะคะ เอาละค่ะ เริ่มแรกเลย ปะติดลงไปเลยค่ะ แบบนี้ คุณครูฉีกเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อความสะดวก เด็กๆจะฉีกไว้เหมือนคุณครูก็ได้ แล้วมาปะติดทีหลัง หรือทำไปฉีกไปก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ แปะเลย ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ภาพสวยงาม ยิ่งแปะละเอียดไม่ให้เห็นรอยพื้นขาวยิ่งภาพออกมายิ่งสวยนะคะ เด็กๆ ทำไปเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ภาพในกลาง ทีนี้ภาพด้านนอกคุณครูจะใช้สีน้ำเงินค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ทากาวลงไปเฉพาะส่วนที่เด็กๆจะติดนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบ คุณครูจะติดบริเวณนี้ก่อนค่ะเด็กๆ ไปเลยนะคะ ทาให้ครบค่ะ แล้วก็เลือกสีปะติดเลย เด็กๆจะใช้ปีกสีชมพูก็ได้นะคะ สลับกันไป แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆค่ะ ปะติดลงไปเลย ชิ้นไหนมันใหญ่เด็กๆก็สามารถฉีกออกให้มันเล็กได้อีกนะคะ ใช้กิจกรรมนี้ช่วยให้เด็กๆฝึกการสังเกตและการใช้กล้ามเนื้อมือด้วยค่ะ ปะติดลงไปเลย สำหรับคุณครูฉีกเอาไว้แล้วนะคะ มันก็ง่ายหน่อย แล้วก็แปะลงไปเลยค่ะ ระมัดระวังเวลาใช้กาวนะคะ อย่าลืม สังเกตดีๆค่ะ ค่อยๆปะติดไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะคุณครูติดเสร็จเรียบร้อย ใบหน้าคุณครูก็ติดเสร็จเรียบร้อยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพคุณครูดูด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพุธนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ